สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน เอา พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันศีลดับเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ลงใส่บาตร เฮาสิไปเป่าพี่น้อง ไปแต่ละศีลน่ะบ่เคยพ้อหมอพี่น้องเอ้ย ศีลนี่ก็ยังคิดอยู่ว่าสิพ้อหรือบ่พ้อ เบิ่งหนทางติพี่น้อง ฝนตก มันก็เลยเป็นสภาพนี้หนทางก็
เปลี่ยนทางเข้าบ้านนะ มันคือแขกเจ้า บ้านเรา
คันไปบ่พ้อหมออีกนี่สิย่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปศีลใดก็บ่พ้อ ไปศีลใดก็บ่พ้อ หนทางกะเละตุ้มเป๊ะ พุ้น ขี้ดินโพกใส่เฮาเฮ้ย ค่อยไป
ไป เจ้านี่แหละ
กะแล่น 10 ติ แล่น 20 ส่ำนี้
จูงเอานั่นแหละ
ลงจูงเฮา เจ้าก็ลงจูง เฮาก็ลงนั่ง เฮาก็นั่งอยู่ มืดครึ้มพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ สงสัยสิมาอีกแล้วแหละ ฝนก็ได้ เมื่อวานนี่ก็ตก ตกทุกมื้อซ้ำวะ บัดยามดำนานั่นนะ เนาะพี่น้อง สูบน้ำจนว่าสิเป็นอันอื่น บัดยามเกี่ยวข้าวผัดว่ามาตกอยู่คู่มื้อ คู่มื้อ น้ำล้นไฮ่ล้นคัน อยากเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เกี่ยว แล้วคือมาแต่เดิกแท้เลี้ยงควายกัน
ตาม
นี่พี่น้องเฮือนแม่น้องแทน นี่ หลังนี่แหละ อันนี้ก็เป็นทางลัดไปเนาะพี่น้อง ลัดตามทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวนาเขาเจ้างามอีหลีพี่น้อง มาตอนมันบ่ทันได้ออกฮวงน่ะ บ่ได้งามปานนี้ อันนี้เพิ่นว่า งามลีหลอ ผักขะแยงพี่น้อง งามโพดงามโพ อ้าว ในนี่ผัดยังเขียวอยู่ มันทันได้ออก อย่านะ อย่าพาตกคันแทนะ ข้าวนาทุ่งนี้ก็จนก่อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย หนทางคันนาพี่น้องเอ้ย ข้าวนาเหยี่ยวออดอัน ไฮ่งามไฮ่บ่งามคือกันเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวนาเหยี่ยวออดเขาเจ้าน่ะ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดเฮือนหมอแหละ มาลุ้นนำกันว่าหมอสิอยู่อยู่บ่ บ่ส่งเด้ บ่ส่งหมอสิอยู่เด้ ฮอดเรียบร้อยพี่น้อง หมออยู่อยู่เฮ้ย อยู่พี่น้อง รอบนี้มาเจอ
โอ้ย ข้าวเรา อีพ่ออีแม่ข้าว ข้าวตัวแขก ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนหมอเป็นที่เรียบร้อย
งามอีหลีได้ตัวนี้นะ
โอ้ย
งามกว่าหนกเจ้าอีกเฮ้ย หนกเจ้าตัวมันตายหั่น
เอ้า หมอนี่ครับ สร้างว่าอะไรของเฮานะ นี่เป็นอะไรบ้าดนี้
มาเป่าเฮิงบ่
เขามันไข้เขาก็บอกว่ามันไข้เป็นอะไร
อ่า
เขาอยากได้พยาเขาคืน
เพิ่นเลยมาขอคายคืน
ไข้มันมาขอ บ่ได้มาแต่ผม
โทรมาแล้ว
โทรมาอีก บ่ได้มาอีก เธอฝากเสียงมา
มาโลดมาโลด ว่ะ มันสิมักสอ บักห่าน่ะหน้าบูดที่ตาย
ไผเดี๋ยวนี้นะ
เฮือนมันมีโรงสีดอกเฮือนมันน่ะ
มันโนนน้ำแข็งกันยัง
ทางไปมันติอ่อนเด้ ลงมันติอ่อนลงไปทางนั้น
อ่า
มันนอนแข็ง
บ้านอุ่นมันได้สาบ้านยังมาอยู่บ่
มาเขาก็มาแล้วเนาะบ้านนั้น น้องเด่นน้องเด่น
อืมมันสินใหญ่ เพิ่นไปบ่ฮู้
ว่ามันเจ้ามันกินผักเด้อ
เบ้อ
ปังก็บ่ได้ตีกลองบ่
นี่สิ
นี่เจ้าบ่ได้ยินบ่จัก
เจ้าของคนขี้คร้าน
อะโธ่
แม่นเลยนะยี่ห้อบ้านเฮาน่ะยังบ่ขี้คร้าน ตีกลองเดินตั้งแต่4 ทุ่ม
โพดดอกอันน่ะ
ท่านหมอยของแม่น่ะ ท่านไปโพดคนเราวันนี้แล้วเนาะเสียงเงินโฆษณานั่นนั่นนี่
เออ
เราลงประกาศอยู่ได้มื้อเช้านี่หักไม้เราอยากตายมันเลยบ่ดัง
ประกาศให้ยังบ่
ประกาศวันศีลนี่แหละ
กูว่าสิไปให้มันสิน้องกูว่าสิไปให้บุญนั่นค่ะอันเป็ดธุกิจ
เออ จบแล้วมื้อนี้
ขาเป็ดเฮ็ดหยังบัดนี้
นี่ว่ะ
โอ้ยบ่ต้องมาเวียกบ่มีงานอะไรนี่
ก็บ่ได้ให้เนาะ
โอ้ยจักหน่อยก็ไป
มาบ่แม่นวันศีลเด้อป้าว่าเนาะ
เออ
เออเจ้าก็จะไปมันชิน
มื้ออื่นจังไปซั่นน่ะ
เออ
มันกินอยู่เรื่อยๆมื้อน่ะกะบ้านนั่นน่ะมา
มัน
มาตามซุมมาเขาก็กินเบียร์เปิดตู้กันสนั่น
อาเพิ่นนะ
อืม
อาน่ะก็มาหาแต่
โย่
แม่มันก็เกลียแล้วขอใคร
โอ้ยเขานะยังบ่ทันได้เรื่อง
แต่อันนั้นฮะก็กุ๊ก
พอดีนะผิดผลนี่
แค่อยู่ค่ะมันวิด
ยังทุกก่อนนะ
ว้ายสิสุกเนี่ยได้มันกองกะเหลือง
ดำก็บ่แล้วอีกได้ปีนี้นะฮอดบ่ได้ครึ่งซ้ำ
ครึ่งนะไว้เนาะบ่ครึ่งครึ่งอยู่
ง่ายๆเพิ่นเอาไปทางไหนคะ
ไผ
ไล่น่ะ
อยู่หน้าหั้นแหละ
เช้า
เขาว่าเขาสิหนีไปไทยแล้วหนีไปตายใส่กันนี้ก็เราอะ
เศษเวทมนต์กลคาถาใช่แหละ
ตุยว่าให้มึงอัน ให้แม่ลองงัวกูอยู่ใกล้แล้วเนาะว่าให้มันถ่ายงัวถ่ายหูงัวลงมาแน่มันให้มันลงเพชรงัวมาแน่มัน
มันเป็นหยัง
อ้าวมันเห็นในชูน่ะ
เอองัวแล้วงัวเป็นหยัง
มันอยากเบิ่งงัวมัน
โอ้ย ใช่งัวแล้วนะอยู่ทุ่งโห โอ้
มันบอกเขาที่แตกยังก็เห็นมันว่ะ
เอาอีกเลย <laughs> ตายโลดคะแนนนะ
เห็นน่ะว่าอีทอนมันเห็ดหยังหยังเห็นเบิด
อากาศเย็นดี
นั่นก็ไปเอางัวออกแล้ว เห็นแล้วนี่
ให้เจ้านะ
อยากกินข้าวเลยฮะเลย
กูอยากคือกันนะมึงมีอะไรกิน
อ้าว
กินกับหยังแต่ละมื้อ
ป่าบ่ลงลีลงตอนบ่ซะ ฮะ ก็เดี๋ยวมันน่าลองน้ำจังสิป่าสิลง
ลงนะมันก็ลงมันก็บดพ้นมันตกมันสิลงบ่
บ่ตกแนวใดตกอยู่กะ เป้งน้ำมันบ่ลงบ่ซะ
เป็นหมดเลย
แล้วเป่งบ่
เอ้ย
มาลงบัดนี้มันเลยบ่มี
มันเห็นได้เห็ด
มันบ่เห็นเลยมันดีแหละนะ
<laughs> มันขึ้นหลัง มันขึ้นหลัง
แม่เดี๋ยวเฮามาลังนี่เฮาเป็นแนวใหม่เฮาอะ
เฮาอะ
<laughs>
ขึ้นไปกะ
เฮาคิดอยู่ผู้เดียวเฮาอยู่เฮาว่าลังนี่เฮาเป็นแนวใหม่เจ็บบ่ได้เลยบ่ได้ลา หาไปเอ็ดมันบ่เห็นซื่อ
มันอยู่เหลือ อันนี้มันบ่เห็นเลยนะแต่ก็มันอยู่ในนี้
อ๋อมันแข็งบ่กันเห็นได้
โอ้บอกท้องย่อยลูกแม่มาแดง จำมึงนี่แหละอีอันบ้านเราแท้ไปให้กูไปให้ชามือ
มาเอา ไปเป่านะก็มาเอาอีก
ไปชามือ มาไปเรื่อยๆบ่ไปได้
อืม
โหนักหนาบูดบูด หนาหมดตัวแขกลงเฮือนลงซ่านนี่ มึงไปเฮือนแบะเมื่อไหร่ห้าต้มมันเข้าไปทางไหนเบิดกูวะ
ง่ายอยู่หน้าหมดแล้วเฮ้ย
อีอันทอนแล้วอัน ไปซื้อขี้เกียจเฮือนบอกบ่อยนะมัด6,000โอ้ยบอกห้าขวบมึงเอ้ยว่ามึงคือใครหั่งใครมีบ่ดีวะ
ให้ด่าเขาอีกได้
ด่าฉันก็เราด่าลูกหลานเราเอง <laughs> ฉันเราก็ได้สิด่า
ลูกบอกเพ่งเลย
อืม
อันมึงน่ะอันห้องกระตกบนดีว่ะ มาคายแพง
อืม
เพิ่นสิได้ลูกแล้วได้
เมียเพิ่นน่ะ
อืม
มาหน่อยเนาะ
ได้5-6 เดือนเลยเด้
ได้ลูกน้ำมึงข้างเห็ดแม่
ให้ข้างให้กระแม่มนะ
บักบ่อยนะ
มีแต่อีบ้าและติดไปใส่ก็บ่ได้หายนำ
ผู้น้อยเพิ่นบ่
อืม
อันหายนะมันได้
อืม
ผู้น้อยไอ้บูนเฮ้ย
มันว่าพ่อมันอะไรได้เนาะ
อืมของใหญ่มากประเทศหมดเนาะ อีบูมยังว่ามันใหญ่เลย
พาเอา
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ปัวไฟไก่สวงให้เศร้า
น่ะมีการผูกคอต่อแขนให้กันดิจ้ะ
ห้านั้นมันถ่ายเอากูเลย
นั่นนะ
ถูกอ่ะมันจะดีไม่แห้งให้ขนาดโรคค่าเจ้าเจ็บเจ้าปวด
หนทางออกแต่เฮือนหมอนะ สุดโหดหลาย ลาเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน สบายดี